ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสี่ โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการหาแผนเด็ดแผนแรกันเหมือนเดิมคนหรือว่าสอนหาแผนเด็ดหรือรีวิวแผนแรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาดูเลยกันนะครับว่าแผนที่ใครหลายคนถามหานะครับย้ายไปอยู่สโมสรไหนกันบ้าง หรือว่าย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้าง เรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารคนก็มาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับขอขออนุญาตตอบคำถามเกี่ยวกับทางบ้านก่อนแล้วกันนะครับ ก็มีใครหลายคนนะครับทักเข้ามาถามกันนะครับว่าแผน สี่ สอง สี่ มาหรือยังนะครับ ผมก็ขอบอกนะครับว่าตอนนี้คนที่ผมกำลังทำคลิปอยู่นะครับแผน สี่ สอง สี่ ก็คือจะเป็นแผนแรอยู่เหมือนเดิมทุกคนยังไม่กลับเข้ามาในตัวเกมเลยนะครับ วันนี้ก็มาตอบคำถามให้แล้วกันนะครับก็ถ้ามันกลับมาเมื่อไหร่นะครับ จะรีบอัปเดตหรือว่าสอนหาให้ทุกคนได้รับรู้และไปหามาเล่นกันได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ เรามาดูในส่วนของแผนวันนี้กันบ้างแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าจะทำการสอนหาแผนเด็ดแผนแรทุกคนหรือว่าแผนที่ใครหลายคนถามหานะครับย้ายไปอยู่ทีมไหนกันบ้างก็มาเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มที่แผนแรกทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเน้นไปที่สโมสรใน J League สอง กันเยอะหน่อยคนเพราะว่ามีแผนแปลกๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับ J League สอง นะครับก็เริ่มที่สโมสรแรกเลยแล้วกันนะครับ กดยืนยันไปเลยทุกคนแล้วก็กลับมาที่หน้าแรกนะครับ ไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ Default นะครับ ก็มีหน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนแรกคือแผนของ สี่ สี่ สอง นะครับ มันไม่ใช่ สี่ สอง สี่ นะคนเพราะว่าถ้า สี่ สอง สี่ นะครับมันจะเป็นปีกสูงคนแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นปีกต่ำนั่นเองนะครับสำหรับแผนของ สี่ สี่ สอง จาก J League สอง นั่นเองนะครับมีเซนเตอร์แบ็กสองตัวคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัววิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีกสองตัวนะครับก็ใครที่ชอบแผนนี้ทุกคนหรือว่าใครที่กำลังหาแผนนี้อยู่นะครับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับสโมสรที่หนึ่งในส่วนของ J League สอง นั่นเองนะครับเป็นแผนของ สี่ สี่ สอง นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคนมาดูต่อแผนที่สองกันเลยแล้วกันนะครับมาที่ J League สอง กันเหมือนเดิมทุกคนกดเข้าไปที่ทวีปของเอเชียทุกคนแล้วก็กดเข้ามาที่ J League สอง นะครับจากนั้นก็เลื่อนลงมาที่สโมสรที่สองเลยทุกคนบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นทีมในสโมสร J League สอง เยอะพอสมควรนะทุกคน นี่เลยนะครับ อันนี้คือเป็นแผนของ สี่ สอง หนึ่ง สาม นั่นเองนะครับ ก็มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลาง สอง ตัวนะครับ สามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับ ต่อด้วยกองกลางตัวรุก หนึ่ง ตัวนะครับ อันนี้ก็ปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ เอ เอ็ม เอฟ เลยนะครับ ต่อมาเป็นกองหน้า สาม ตัวคนแบ่งออกเป็นปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับสำหรับแผนของ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ ก็ใครที่หาแผนนี้อยู่นะครับ ก็สามารถไปหามาเล่นกันได้นั่นเองนะครับ มาดูต่อแผนที่สามทุกคนมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็รอบนี้นะครับอยู่ในส่วนของ J League สอง กันเหมือนเดิมคนกดเข้าไปที่เอเชียนะครับแล้วก็ J League สอง คนเลื่อนลงมาที่สโมสรที่ สาม คนหรือว่าสโมสรของเซนไดนั่นเองนะครับ ปรากฏไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default นะครับก็มีหน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับทุกคนมีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับ หนึ่ง ตัวนะครับกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ สอง ตัวทุกคนวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก หนึ่ง ตัวนะครับสำหรับแผนนี้เป็นแผนของ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับก็กองหลังทุกคนยืนกันแน่นนะครับแล้วก็กองกลางก็แน่นเข้าไปอีกนะครับสำหรับแผนนี้แล้วก็มีกองหน้าตัวเร็วๆทุกคนยืนโดดๆอยู่ตัวเดียวเลยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคนมาดูต่อแผนต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับมาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมทุกคน ก็อยู่ในส่วนของ J League สอง กันเหมือนเดิมนะครับรอบนี้นะครับคนเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับกดไปที่สโมสรของโตชิกิ เอส ซี นั่นเองนะครับ ไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ Default นะครับก็มีหน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ สาม สอง สี่ หนึ่ง นั่นเองนะครับ เป็นแผนหลังสามทุกคนมีเซนเตอร์แบ็กสามตัวนะครับกองกลางสองตัวสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายทุกคนวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็มีกองกลางตัวรุกสองตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง เอ เอ็ม เอฟ และก็ ซี เอ็ม เอฟ เลยนี่นะครับปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ใครที่ชอบแผนนี้คนหรือว่าใครที่อยากลองเล่นแผนนี้นะครับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ สาม สอง สี่ หนึ่ง ก็อยู่ในส่วนของ J League สอง กันเหมือนเดิมนี่นะครับสำหรับแผนหลังสามทุกคนเลยก็กองกลางยืนกันแน่นมากๆเลยนั่นเองนะครับ และมาดูต่อแผนต่อไปทุกคนอยู่ในส่วนของ J League สอง กันเหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับก็ทีมจาก J League สอง เยอะพอสมควรนะครับกดเข้าแล้วคนเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็เจอกับสโมสรของเนียพลโตเกียวเวอร์ดี้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคนกดไปที่โค้ดนะครับการเปลี่ยนแผนและ default นะครับทุกคนก็มีหน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ สี่ สาม สาม นะครับที่กองกลางตัวรับทุกคนยืนติดกับเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี มากๆเลยนั่นเองนะครับ ก็มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับหนึ่งตัวทุกคนกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ สองตัวนะครับกองหน้าสามตัวคนโดยแบ่งออกเป็นปีกซ้ายทุกคนปีกขวาและก็กองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับ ก็มีใครชอบแผนนี้หรือว่าใครที่กำลังถามหาแผนนี้อยู่นะครับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ สี่ สาม สาม จากสโมสร J League สอง กันเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ก็ใครที่ชอบแผนหน้าสามหรือว่าตรงกลางสามตัวหน้าสามตัวก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับ ประมาณนี้ทุกคนมาดูต่อแผนต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับไปกันแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับทุกคน ก็ J League สองกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้คือเน้นไปที่ J League สองเยอะพอสมควรนะครับก็คือสโมสรของนี่ทุกคน S Plus นั่นเองนะครับ กดไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนเลย default นะครับก็มีหน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ สี่ สอง สาม หนึ่ง นั่นเองนะครับก็มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยกองกลางตัวรุกอีกหนึ่งตัวนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาทุกคนเลยก็กองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งตัวนะครับก็ใครที่ ชอบสายเปิดโหม่งทุกคนก็สามารถเล่นแผนแนวนี้ได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคนเลยก็มาดูแผนต่อไปนะครับก็คล้ายๆกับแผนเมื่อกี้เลยครับก็มาดูเลยกันนะครับว่าอยู่สโมสรไหนนะครับ ก็เจลีกสองกันเหมือนเดิมทุกคนเลื่อนลงมาที่เนี่ยทุกคน วอทิสนั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าตามนี่เลยนะครับกดไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนเลย default นะครับก็คล้ายๆกับแผนเมื่อกี้เลยนะครับก็คือเป็นแผนของ สี่ สอง สาม หนึ่งนั่นเองนะครับก็ใครที่ชอบสายเปิดโหมดนะครับก็สามารถเอามาเล่นแผนนี้กันได้เลยนั่นเองนะครับ และต่อมาทุกคนก็คืออยู่ในส่วนของ J League สองกันเหมือนเดิมทุกคนบอกเลยว่า J League สองเกือบทั้งคลิปนะครับรอบนี้ทุกคนก็คือเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับกดไปที่สโมสรของนี่ทุกคน กดไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default นะครับก็คือได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ สี่ สี่ สอง นะครับที่กองกลางกับวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาทุกคนยืนเรียงแถวกันแบบนี้เลยนะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาคนเลยก็กองหน้าตัวรับอีกสองตัวนะครับก็ใครชอบแผนนี้นะครับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของ สี่ สี่ สอง นั่นเองนะครับ และต่อมาคนเป็นแผนสุดท้ายของ J League สองนะครับก็คือสโมสรสุดท้ายเลยนั่นเองนะครับเป็นสโมสรของคูนาโมโต้ทุกคนกดไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนและ default นะครับก็มีหน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ สาม หนึ่ง สาม สาม นะครับ เป็นแผนหลังสามมีหนึ่งแผนที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่ามันมีเซนเตอร์แบ็กสามตัวทุกคนกองกลางตัวรับหนึ่งตัวนะครับกองกลางตัวรุกหนึ่งตัวทุกคนวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวานะครับแล้วก็กองหน้าสามตัวแบ่งออกเป็นปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับก็ใครที่ชอบแผนนี้ทุกคนก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งแผนที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบแผนหลังสามคนก็คือไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนนี้มันน่าสนใจมากๆทุกคนเพราะว่ามันมีทั้งปีกต่ำซ้ายขวาทุกคนเลยก็ปีกสูงซ้ายขวาเลยนี่นะครับก็ตรงกลางอีกยืนเรียงแถวกันแบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์แบ็กนะทุกคนกองกลางตัวรับกองกลางตัวรุกนะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับ ก็ใครที่ชอบอย่าลืมไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแผนของ J League สองคนเรามาดูในส่วนของแผนทีมชาติกันบ้างแล้วกันนะครับ ก็เข้าไปที่ในส่วนของแอฟริกาทุกคนเลือกมาที่ทีมชาตินะครับแล้วก็กดไปที่สโมสรของซัมเบียนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งแผนที่ใครหลายคนฮิตกันมากๆครับสำหรับแผนของ สี่ สาม สาม หรือว่า สี่ สอง หนึ่ง สาม นั่นเองนะครับ ตัวตรงนี้คนสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ เอ เอ็ม เอฟ เลยให้คุณก็มีหน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับแผนของ สี่ สอง หนึ่ง สาม ที่ใครหลายคนฮิตกันมากๆนะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยกองกลางตัวรุกหนึ่งตัวนะครับปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับก็ใครที่ชอบแผนนี้ด้วยใครที่อยากลองเล่นแผนฮิตนะครับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนนี้บอกเลยว่าฮิตกันมากๆคนหรือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับแผนของทีมชาติซัมเบียนั่นเองนะครับ ก็ใครที่ชอบสายเปิดโหม่งหรือว่าสายต่อบอลอะไรอย่างนี้ทุกคนก็สามารถไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนนี้เหมาะสมกับสายหน้าสามคนหรือว่าสายต่อบอลหรือสายสวนกลับนะคนบอกเลยว่าเล่นได้เกือบทุกรูปแบบเลยนะครับสำหรับแผนนี้ก็ ไม่แปลกใจที่หลายคนฮิตกันมากๆนั่นเองนะครับ และต่อมาคุณก็คือแผนปิดท้ายกันเหมือนเดิมนะครับก็คือมาที่ในส่วนของยุโรปทุกคนกดเลื่อนมาที่ทีมชาตินะครับ นั่นก็คือแผนของทีมชาติสวีเดนนะครับอันนี้ก็คือเป็นแผนที่คล้ายคลึงกับ สี่ สอง สี่ มากที่สุดแล้วนะครับนั่นก็คือแผนของ สี่ สี่ สอง ที่มีหน้าตามาแบบนี้นะครับ ก็มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาและก็กองหน้าตัวเป้าอีกสองตัวนะครับก็ใครชอบแผนนี้ด้วยใครที่อยากลองเล่นแผนนี้นะครับก็คือไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับแผนของทีมชาติสวีเดนนั่นเองนะครับ ก็พอจะทดแทน สี่ สอง สี่ ได้พอสมควรนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่แรงเหมือน สี่ สอง สี่ นั่นเองนะครับ และต่อมาคือแผนของทีมชาติเช่นกันทุกคนก็คือกดเข้ามาที่เซาท์อเมริกาทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินะครับกดไปที่ทีมชาติของอาร์เจนตินานั่นเองนะครับอันนี้ก็น่าสนใจเช่นกันคนคล้ายคลึงกับแผนเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่ากองหน้าสองตัวของแผนนี้นะครับมันจะมีหน้าเป้าและก็หน้าต่ำนั่นเองนะครับ ก็มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางสองตัวทุกคนวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาแล้วก็กองหน้าสองตัวแบ่งออกเป็นหน้าเป้าหนึ่งตัวแล้วก็หน้าตัวต่ำหนึ่งตัวนั่นเองนะครับสำหรับแผนของทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ และปิดท้ายด้วยแผนสุดท้ายทุกคนก็คือแผนของทีมชาติเช่นกันนะครับก็คือเข้าไปที่ยุโรปนะครับ และก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาติคนกดเข้าไปที่ทีมชาติของฝรั่งเศสนั่นเองนะครับวันนี้ก็มาปิดท้ายให้ในคลิปนี้เลยกันนะครับ กดไปที่โค้ดการเปลี่ยนแผนและ default ทุกคนก็คือมีหน้าตามาแบบนี้เลยนะครับสำหรับแผนของ สี่ หนึ่ง สาม สอง ของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ มีเซนเตอร์แบ็กสองตัวทุกคนแบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับกองกลางตัวรับสองตัวนะครับสามารถปรับได้ทั้ง ซี เอ็ม เอฟ และก็ ดี เอ็ม เอฟ เลยนะครับต่อด้วยวิงแบ็กฝั่งซ้ายวิงแบ็กฝั่งขวาและก็กองหน้าตัวเป้าอีกสองตัวทุกคนแบ่งออกเป็นหน้าเป้าและก็หน้าต่ำนั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือรอแผนไหนกันอยู่บ้างหรือว่าชอบแผนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอแนะนำเพจ INBLACKM เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนและที่สำคัญนะครับสามารถเติมได้ทั้งสองระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกันรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ ไลน์ แอด INBLACKM เติมเกมใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ
Is it forward?